Golden shit golden shit โอ้อะไรอ่ะ
เฮ้อ
อะไรอ่ะ
ร้องอะไรไม่บอกกันเลยจริงนะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีแรงกูไม่มีแรงกูไม่มีแรงกูเดียว
เอออะไร
ไอ้เจ๊ แกจะเข้ามาเบียดฉันทำไม อีกแล้วนะ
ไหนเฮ้ยไม่บอกฉัน
โอ้ยแก โอ้ยแล้วแกจะเข้ามาเบียดฉันทำไม
ไม่รู้หลบไหนแล้วขาก็ไม่มีแรง
โอ้โห
วาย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 
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็รอดแล้วเนี่ย
ให้มาหาของไม่ได้ให้มาตัวแตก
ฉันไม่รู้หลบไหนจริงๆนายดูดิฉันมุดไปอยู่ตรงไหน
ทำอะไรเนี่ย
นายพุ่งเข้ามาแล้วแบบกูก็ตายเลยอะเพื่อน
เลย ผมอยู่ตรง